สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมโอ้โหดิวสลับขั้วตอนนี้เนี่ยมีหลายคู่มากเหลือเกินนะครับที่มีข่าวออกมาครับแต่คู่ที่น่าสนใจคือคู่นี้ครับฮอยลุนกับวลาโฮวิชครับถ้าคู่นี้แลกตัวกันจริงแฟนผีว่าไงครับการโชคแมคคาโต้รายงานเมื่อวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมานะครับว่าทีมม้าลายยูเวนตุสเนี่ยพร้อมเปิดฉากเจรจากับแมนยูก่อนเลยครับเพื่อปล่อยให้วลาโฮวิชเนี่ยย้ายไปค้าแข่งกับถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดครับขณะที่พวกเขาเองก็อยากจะได้ลาสมุสฮอยลุนมาเป็นตัวแทนนะครับหลังมีการคาดหมายว่าแมนยูเองก็ต้องการโละสตาร์ทีมชาติเดนมาร์กในซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกันครับสื่อเจ้าดังกล่าวเขายังเผยนะครับว่ามาลายูเวนตุสเนี่ยต้องการขายสตาร์คนสำคัญครับไม่ว่าจะเป็นการแลกตัวหรือว่าอะไรก็ได้อยากจะขายนะครับเพราะว่าทางด้านวลาโฮวิชเนี่ยเหลือสัญญาอยู่กับมาลายูเวนตุสถึงปี 2026 เท่านั้นครับแล้วก็ไม่มีท่าทีว่าจะยอมต่อสัญญาด้วยครับอาจจะต้องการย้ายทีมก็เป็นไปได้ครับส่วนลาสมุสฮอยลุนเนี่ยยูเวนตุสรู้ดีครับว่าช่วงนี้เนี่ยฟอร์มเขาไม่ดีครับถึงแม้ว่าจะย้ายไปล้มเหลวในพรีเมียร์ลีกแต่อย่าลืมนะครับว่าเขาเคยมีผลงานสุดปังปุริเย่กับทางด้านอาตาลันตานะครับซึ่งยูเวนตุสเองก็เชื่อนะครับว่าถ้าดึงเขากลับมาเล่นในซีเรียอาอิตาลีอีกครั้งเนี่ยจะทำให้เขามีสไตล์การเล่นที่ดีขึ้นครับและ เชื่อครับว่าสไตล์การเล่นของเขาเนี่ยจะเข้ากับซีเรียอาอิตาลีมากกว่าที่พรีเมียร์ลีกนะครับส่วนด้านเคิร์ดออฟไซด์สื่อเมืองผู้ดีก็ระบุนะครับว่าวลาโฮวิชเนี่ยมีค่าตัวที่ 47 ล้านปอนด์ครับส่วนทางด้านฮอยลุนเนี่ยมีค่าตัวที่แมนยูต้องการอยู่ตอนนี้คือ 60 ล้านปอนด์นะครับถ้าแลกกันขึ้นมาจริงๆนะครับยูเวนตุสเนี่ยต้องเพิ่มตังค์เล็กๆน้อยๆให้กับแมนยูหรือว่าอาจจะเป็นการแลกกินเปล่าไปเลยแต่อยากจะบอกแมนยูอย่างหนึ่งครับอย่างโง่ครับ <laughs> ค่าตัวนักเตะเราสูงกว่านะครับได้เท่าไหร่ก็ต้องเอานะครับถ้าแลกกันจริงๆครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าทีมอย่างนิวคาสเซิลเชลซีอาร์เซนอลเนี่ยเขาก็ต้องอยากได้ตัววลาโฮวิชแล้วก็พร้อมทุ่มเงินที่จะคว้าตัวศูนย์หน้าเบอร์ 9 ของม้าลายคนนี้ด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปสำหรับผมแล้วนะครับในฐานะที่ผมเป็นเด็กผีคนหนึ่งถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริงๆถ้าแลกตัวกันขึ้นมาจริงๆแอดว่าแลกเถอะครับฮอยลุนจนมันไม่ไหวจริงๆครับปล่อยไปเล่นอิตาลีเถอะแล้วมาลุ้นแล้วมาเนี่ยครับมาเสี่ยงโชคกับวลาโฮวิชมันน่าจะมีลุ้นกว่านะครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าไงล่ะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ